สวัสดีครับ มาเจอผมตอนเวลาตี 5:40 นาทีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการขุดเหรียญ SixGPT กันครับ เหรียญ SixGPT เนี่ยจะเกี่ยวกับ ChatGPT นะครับ ไม่ได้เกี่ยวโดยตรงนะครับ แต่ว่าคล้ายๆกัน ซึ่ง SixGPT เนี่ยจะเอาแรงขุดของการ์ดจอเราเนี่ยไป train AI เป็นแบบว่า generative chat นะครับ ก็คือแชทแบบ real time เหมือน ChatGPT แล้วก็ SixGPT เนี่ยอยู่บน chain ของ Vana นะครับ ก็คือเหรียญ Vana ตรงนี้ เหรียญ Vana เนี่ยระดมทุนไปประมาณ 25 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ได้ทำการเปิด mainnet ไปแล้วไม่นานนี้นะครับ ก็มีเหรียญต่างๆเยอะแยะมากมายที่อยู่บน chain ของ Vana ครับ chain ของ Vana เนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้กับโปรเจกต์ต่างๆ ที่เข้ามาสร้างบน chain ของ Vana นะครับ Vana เนี่ยที่ผมไปอ่านมาเนี่ยจะเป็น chain ที่เอาไว้สำหรับการเก็บข้อมูลนะครับ ซึ่ง AI เนี่ยต้องใช้ข้อมูลจำนวนมากนะครับ chain ของ Vana เนี่ยก็จะทำให้เก็บข้อมูลหรือเรียกใช้ข้อมูลอะไรตรงเนี้ยสะดวกขึ้นนะครับ ก็อาจจะประมาณนี้นะ ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกกับ chain Vana มากนะครับ ก็หลังจากที่จบ testnet ของ chain Vana ไปเนี่ยได้เงินเยอะมากๆนะครับ คุ้มมากๆสำหรับตอนที่จบ testnet ไปไม่นานนี้ ซึ่งมันก็จะมีโปรเจกต์อื่นเยอะแยะมากมาย ที่ผมมองอยู่ก็มีอีกเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Volala นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการขุดในคลิปหน้านะครับสำหรับใครอยากลองขุดก่อนก็สามารถไปลองดูกันได้นะ แต่คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการขุดของ SixGPT กัน ก่อนที่เราจะไปขุดกันเนี่ย เราต้องเตรียมตัวก่อนนิดนึงครับ ทุกคนเนี่ยต้องมีกระเป๋าที่ชื่อว่า MetaMask ครับ ตรงนี้ทุกคนก็อาจจะมีกันอยู่แล้ว ก็ให้ทุกคนทำการติดตั้ง และก็สมัครเก็บ seed phrase อะไรต่างๆไปนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนทำการกดล็อกอินตรงนี้เข้ามาที่เว็บของ SixGPT นะครับ แล้วกดล็อกอิน ทีนี้หลังจากที่เรากดล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย มันจะให้เราเชื่อมกระเป๋า หลังจากที่เราเชื่อมกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าต่างเล็กๆ ด้านบนตรงนี้เด้งขึ้นมาว่า เราเนี่ยต้องการเชื่อม Google Drive กับหมายเลขกระเป๋าหมายเลขนี้ เพื่อทำการอัปโหลดข้อมูลของ SixGPT เนี่ยลงไปยัง Google Drive ของเรานะครับ เราก็กดโอเคไป หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการเลือกบัญชีและก็ล็อกอินไปนะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์ของ SixGPT เข้าถึง Google Drive ของเราไป เดี๋ยวผมก็เอามาสักรหัสแล้วกัน ดำเนินการต่อ ทีนี้เนี่ยก็จะล็อกอินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปขุดกันนะ โอเคครับ เรามาเริ่มวิธีการขุด SixGPT แบบแรกกันเลย แบบแรกเนี่ยเป็นวิธีการขุดที่ง่ายมากๆครับ ให้ทุกคนเข้ามาในเว็บนี้ ทีนี้กดไปที่ Miner ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถเริ่มขุดในเว็บได้เลย ก็สามารถกด Start Mining ตรงนี้ เริ่มขุด ทีนี้ก็รอโมเดลโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ gen ข้อความออกมาแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดไปสักครู่หนึ่ง และทีเนี้ยจะรอให้ครบ 5 ข้อความนะครับ และผมก็จะอัปโหลดข้อความให้ทุกคนดูกัน โอเคนะครับ อันนี้ครบ 5 ข้อความแล้ว เขาบอกว่าขั้นต่ำเนี่ย 5 ข้อความก่อนที่จะอัปโหลดนะครับ ผมก็จะกดอัปโหลดเลย และทีเนี้ยมันจะให้เรากดยืนยัน transaction นะครับ กดไปเรื่อยๆสัก 3-4 transaction จนกว่าเราจะได้ point นะครับ โอเคนะครับ point ของเราตอนนี้น่าจะใกล้ขึ้นแล้ว ทีนี้ถ้าขึ้นมา upload complete แล้วเนี่ย แสดงว่าเราได้เงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ manage point ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย ข้อดีของการขุดในเว็บเนี่ยคือว่าเราเนี่ยจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้าเราไปขุดในโปรแกรมเนี่ยมันจะมีอีกโปรแกรมหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ กดเข้าไปแล้วมันจะเป็นโปรแกรม ก็คืออันนี้เนี่ยเราต้องเสียวาน่าในการที่เราจะติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ขุดนะครับ ขั้นต่ำเนี่ย 0.1 วาน่า แต่ในเว็บเนี่ยมันจะไม่เสียค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับ ก็สามารถขุดในเว็บไปได้ แต่ว่าประสิทธิภาพในเว็บเนี่ยมันจะ gen ข้อความช้ากว่าประสิทธิภาพบนโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเนี่ยจะ gen ไวกว่ามาก แล้วก็ใช้ประสิทธิภาพของคอมเราเนี่ยน้อยกว่านะครับ แต่ว่าผมก็ลองขุดในเว็บแล้วสำหรับผมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แค่ว่าเราต้องมานั่งกดเอง แต่ว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่าเราเนี่ยจะไม่ต้องเสียเหรียญวาน่านะครับ แต่ถ้าหากว่าสำหรับใครเนี่ยที่อยากขุดในโปรแกรมต่อเนี่ยในเว็บเนี่ยไม่อยากกด transaction อะไรต่างๆ แล้วก็อยาก gen ข้อความได้ไวกว่า ก็ให้ทำการโอนเหรียญวาน่ามาก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่ CoinMarketCap แล้วก็ลอง search เหรียญวาน่าดู ทีเนี้ยมันจะมี Exchange ต่างๆ หลาย Exchange มากที่รองรับ ซึ่งให้เราไปซื้อเหรียญวาน่ามาประมาณ 0.3 ถึง 0.2 นะครับ 0.3 ถึง 0.2 วาน่าประมาณ 2-3 เหรียญนะ ซื้อแล้วก็โอนเข้ากระเป๋า MetaMask เรามานะครับ ในกระเป๋า MetaMask ผมก็จะมีเหรียญวาน่าอยู่ตามนี้เลย 3 เหรียญวาน่าของผมตรงนี้ 0.3 เหรียญ ก็ทำการโอนมา โอนเข้ากระเป๋ามา หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปขุดในโปรแกรมกันสำหรับบน Windows นะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่หน้า Miner ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Run Docker Miner on VPS ตรงนี้ ทีนี้มันจะเด้งเข้ามาหน้าต่างนี้ หน้าต่างนี้ เขาก็มี request อยู่ว่าเราต้องมี Docker อยู่บนเครื่องแล้วก็ต้องมี 0.1 วาน่าเป็นขั้นต่ำในกระเป๋านะครับ แล้วก็ Login Wallet กับ SixGPT เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ต้อง Connect กับ Google Drive ต้นคลิปนะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราไปดาวน์โหลด Docker มานะครับ ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดไว้แล้วสำหรับใครอยากดูวิธีการดาวน์โหลดและวิธีการใช้งานเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูคลิปโปรแกรมที่ต้องติดตั้งก่อนล่า Airdrop นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นนะ วิธีการใช้ Docker โอเค ผมก็จะเอาคำสั่งนี้มาวางเลยแล้วกันคำสั่งนี้คำสั่งแรกเลยนะครับ ตรงนี้เอามาวางเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือตอนที่ผมตัดต่ออยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมลืมบอกให้ทุกคนติดตั้งอีกหนึ่งโปรแกรมไปนะครับ มันก็คือโปรแกรมที่เราต้องใช้ในการ Copy โปรแกรมจาก GitHub นะครับ ก็คือโปรแกรมนี้ โปรแกรมที่ชื่อว่า Git นะครับ ก็เป็นโปรแกรมของ GitHub นั่นแหละ ซึ่งถ้าทุกคนไม่ได้ดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ทุกคนจะ Copy โปรแกรมจาก SixGPT ไม่ได้นะครับ ซึ่งทุกคนต้องเอาคำสั่งนี้มาวาง ก็คือคำสั่งนี้ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับคำสั่งนี้ PowerShell ตรงนี้ Copy มาเลย Copy มาปุ๊บ แล้วก็เอามาวางตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะดาวน์โหลดโปรแกรมของ Git มาเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะโคลน Git ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้ว คำสั่งนี้คืออะไรคำสั่งนี้มันจะเป็นการสร้างโฟลเดอร์นะครับ อันเนี้ยอันแรกมันจะเป็นการ clone GitHub มาแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ ทีเนี้ยมันก็จะเข้าไปที่path โฟลเดอร์ชื่อว่า miner นะครับตรงนี้ หลังจากที่เราดาวน์โหลด miner เสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนเปิด Notepad ขึ้นมาครับ Notepad ตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องเอาคำสั่งต่อไปมาวางบน Notepad ที่เราเปิดขึ้นมานะครับ ก็คือคำสั่งนี้ Copy มาเลย หลังจากที่เรา Copy มาเราก็วางไปเลยนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นมันจะมีคำว่า Vana private key ตรงนี้ เราต้องทำการใส่ private key ของกระเป๋าเราลงไปนะครับ ผมจะทำการเอา private key มา ก็หลังจากที่เราเข้า MetaMask มาแล้วเนี่ย ให้ทุกคนชี้ไปที่ด้านบนสุดตรงนี้ มันจะเป็นชื่อกระเป๋าของเรานะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เราเลื่อนหากระเป๋าของเรา กดไปที่จุด 3 จุด ทีนี้กด account detail ต่อไปนะครับ หลังจากนั้นกด show private key ใส่รหัสไปนะครับ กดค้างนะครับ อันนี้ แล้วก็ copy private key มา ทีนี้เอา private key มาวางทับตรงนี้หลังเท่ากับ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดคำว่าไฟล์ตรงนี้ ไฟล์ กด save as ทีนี้เนี่ยให้ทุกคนเข้าไปที่ Docker นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะทำการเซฟไปที่path ที่มีชื่อว่า path นี้นะครับ path นี้ก็ให้เรากด Ctrl C ตรงนี้ Copy มาถึงตรงนี้นะครับ Copy จากตรง drive เนี่ยหลังคำว่า ps ให้มาถึงก่อนสามเหลี่ยมด้านขวาสุดตรงนี้ Copy มา Ctrl C หลังจากนั้นก็ให้เราเอามาวางตรงนี้กด Enter ไป ซึ่งให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้เป็นคำว่า .env และทีนี้มันจะมีคำว่า save as type ตรงนี้ครับ save as type ให้เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น all file หลังจากนั้นเราก็กด save ไปได้เลย ทีนี้เราก็ปิด notepad ไปได้เลยนะครับ ปิดทิ้งไปเลย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยในการที่เราจะ start miner เนี่ยเราก็จะสามารถ start ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราเอา private key เนี่ยของเราเนี่ยใส่ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถ run miner ได้เลย ก็ให้ copy คำสั่งตรงนี้มา และทีเนี้ยเราเอามาใส่บน Docker เลยนะครับ กดวางไป ทีเนี้ยมันจะเป็นการเริ่ม miner เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราจะไม่เห็น log อะไรของ miner เลยนะ แต่ว่าโปรแกรมเนี่ยจะทำงานอยู่ เพราะว่าตรงนี้มันจะโชว์บอกเรานะครับว่าโปรแกรมทำงานอยู่ตรงนี้ที่อันนี้เขียนบอกไว้ แต่ว่านะครับ อันนี้มันจะใช้ CPU ในการขุดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด log ขึ้นมาให้ดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ CPU ของเราในการขุดนะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้การ์ดจอเนี่ย มันจะ gen ไวกว่ามากนะครับ เพราะว่าโมเดลของ Ollama เนี่ย เราต้องใช้ core และ thread จำนวนมากของการ์ดจอนะครับ ซึ่ง CPU เนี่ยให้ core และ thread น้อยอยู่แล้ว โอเค ในการที่เราจะเปิดใช้งาน GPU ของเราแทน CPU เนี่ย ทุกคนต้องไป config ไฟล์ใหม่นะครับ ต้องทำการหยุด miner ตรงนี้ก่อนนะ ก็ให้ทุกคนเอา docker compose down มา ทีนี้เราจะหยุด miner ก่อนครับ หยุด miner ก่อน หยุดไว้ก่อน หยุดไว้ก่อนครับ โอเค ให้ทุกคนเปิด This PC ขึ้นมา ในการที่เราจะเปิดใช้งาน GPU ทีนี้ให้ทุกคนเอา path เนี่ย copy path เนี่ย copy ตรงนี้นะครับ drive เนี่ยหลังคำว่า ps แล้วก็หยุดก่อนที่จะถึงสามเหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้ copy มา หลังจากนั้นให้เราเอามาวางนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีไฟล์หนึ่งที่ชื่อว่า docker compose yml ตรงนี้คลิกขวา edit in notepad นะครับ ทีนี้ไฟล์นี้มันก็จะเป็นไฟล์ในการ config ต่างๆ ซึ่งผมได้ config ขึ้นมาใหม่ ผมเอาค่า config ใหม่ขึ้นมา เพื่อเปิดใช้งาน GPU นะครับ ก็คือค่า config นี้ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ลิงก์นี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่าง description นะครับ ให้ทุกคนเอาค่านี้ copy ค่านี้ทั้งหมดเนี่ย copy มา หลังจากนั้นก็เอามาวางทับตรงนี้เลยนะ เอามาวางทับ notepad เลย วางทับไปเลย ซึ่งทีเนี้ยเราจะเปิดใช้งาน GPU ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้กด Ctrl S หรือกด save ตรงนี้ไปนะ กดไฟล์ กด save ตรงนี้ไป หลังจากนั้นเนี่ยมันจะ save เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็กดปิด This PC ตรงนี้ไปได้เลย แล้วก็ให้เราพิมพ์ว่า docker -compose -d ในการที่เราจะรันนะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็ copy ไปวางก็ได้นะครับปึ๊บวางไป แล้วก็เขียน docker -compose log -f นะครับ ในการที่เราจะดู log นะ ทีนี้เนี่ยมันจะใช้งาน GPU ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะเห็นว่ามันจะใช้งานการ์ดจอของผม 2060 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นเนี่ยมันเขียนว่าใช้งาน CPU นะ ตอนนี้ใช้งาน GPU แล้ว ทุกคนก็จะเห็นว่าปกติเนี่ย ถ้าเรารันไปแล้วเนี่ย CPU ของผมมันจะ 100%ใช่ไหมครับ CPU นะ CPU มันจะ 100%เลย แล้วก็มันจะไม่ใช้งาน GPU เลยนะครับ ข้อความเนี่ยมันก็จะ gen ช้ามากๆ แต่อันเนี้ยมันจะ gen ข้อความไวขึ้นทันทีเลย แล้วก็จะใช้งาน GPU ด้วย แต่ว่ามันก็กินสเปคไม่เยอะนะครับ อันเนี้ย GPU ของผมก็กินเล็กน้อยนิดนึง เนี่ยมันจะกินเป็นช่วงๆนะครับ มันจะพุ่งขึ้นลง พุ่งขึ้นลง พุ่งขึ้นลงนะครับ เป็นช่วงๆนะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการขุดบน Windows โอเคนะครับ ผมก็จะมาเพิ่มเติมนิดหน่อยสำหรับใครที่ restart เครื่องหรืออะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ในการที่เราจะปิด miner เนี่ย ถ้าเราดู log อยู่ตรงนี้ให้เรากด Ctrl C เหมือนเดิมนะครับ มันจะ cancel ในการที่เราจะหยุด miner ตรงนี้เนี่ย ให้ทุกคนพิมพ์ว่า docker -compose down นะครับ ทีนี้มันจะเป็นการหยุด miner นะ รอสักครู่หนึ่งทีนี้ miner ของเราจะหยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว docker ตรงนี้ก็จะหายไป มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าถ้าหากเรา restart เครื่อง ทีนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถรันได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ใน path อันนี้นะครับ path อันนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะจำลองการ restart เครื่องให้ดูแล้วกัน กดปิดไปก่อน นี่สมมุติว่าเรา restart เครื่องขึ้นมานะครับ เราพิมพ์ว่า docker -compose up -d ไป ทีเนี้ย miner มันจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่า path เนี่ยมันไม่ตรง เรายังไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์ของโปรแกรมขุดนะครับ ให้เขียน ls นะ เวลาทุกคนเขียน ls ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า miner ตรงนี้ จริงๆ มันไม่ต้องเขียน ls ก็ได้นะครับ ก็ให้เขียนคำว่า cd miner ตรงนี้ไปนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้นะ เขียน cd miner ไป นี่มันก็จะเข้ามาสู่ path miner แล้วผมจะพิมพ์ ls ซึ่งมันก็จะมีโปรแกรมของ docker ต่างๆเนี่ยโชว์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ cd miner แล้วก็พิมพ์ docker -compose -d นะครับ ให้ยืนยันว่าเราเนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์ miner นะครับ เนี่ยก่อนจบสามเหลี่ยมตรงเล็กๆ ตรงนี้มันต้องมีคำว่า miner นะครับ เราถึงจะขุดได้นะ ยืนยันตรงนี้ด้วย แล้วก็สามารถพิมพ์ docker -d ไปได้เลย ทีนี้ก็จะเป็นการเริ่มขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้สำหรับวิธี การขุดบน Windows โอเคครับ เรามาเริ่มวิธีการขุด SixGPT แบบแรกกันเลย แบบแรกเนี่ยเป็นวิธีการขุดที่ง่ายมากๆครับ ให้ทุกคนเข้ามาในเว็บนี้ ทีนี้กดไปที่ Miner ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถเริ่มขุดในเว็บได้เลย ก็สามารถกด Start Mining ตรงนี้ เริ่มขุด ทีนี้ก็รอโมเดลโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ gen ข้อความออกมาแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดไปสักครู่หนึ่ง และทีเนี้ยจะรอให้ครบ 5 ข้อความนะครับ และผมก็จะอัปโหลดข้อความให้ทุกคนดูกัน โอเคนะครับ อันนี้ครบ 5 ข้อความแล้ว เขาบอกว่าขั้นต่ำเนี่ย 5 ข้อความก่อนที่จะอัปโหลดนะครับ ผมก็จะกดอัปโหลดเลย และทีเนี้ยมันจะให้เรากดยืนยัน transaction นะครับ กดไปเรื่อยๆ สัก 3-4 transaction จนกว่าเราจะได้ point นะครับ โอเคนะครับ point ของเราตอนนี้น่าจะใกล้ขึ้นแล้ว ทีนี้ถ้าขึ้นมา upload complete แล้วเนี่ย แสดงว่าเราได้เงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ manage point ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย ข้อดีของการขุดในเว็บเนี่ยคือว่าเราเนี่ยจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้าเราไปขุดในโปรแกรมเนี่ยมันจะมีอีกโปรแกรมหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ กดเข้าไปแล้วมันจะเป็นโปรแกรม ก็คืออันนี้เนี่ยเราต้องเสียวาน่าในการที่เราจะติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ขุดนะครับ ขั้นต่ำเนี่ย 0.1 วาน่า แต่ในเว็บเนี่ยมันจะไม่เสียค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับ ก็สามารถขุดในเว็บไปได้ แต่ว่าประสิทธิภาพในเว็บเนี่ยมันจะ gen ข้อความช้ากว่าประสิทธิภาพบนโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเนี่ยจะ gen ไวกว่ามาก แล้วก็ใช้ประสิทธิภาพของคอมเราเนี่ยน้อยกว่านะครับ แต่ว่าผมก็ลองขุดในเว็บแล้วสำหรับผมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แค่ว่าเราต้องมานั่งกดเอง แต่ว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่าเราเนี่ยจะไม่ต้องเสียเหรียญวาน่านะครับ แต่ถ้าหากว่าสำหรับใครเนี่ยที่อยากขุดในโปรแกรมต่อเนี่ยในเว็บเนี่ยไม่อยากกด transaction อะไรต่างๆ แล้วก็อยาก gen ข้อความได้ไวกว่า ก็ให้ทำการโอนเหรียญวาน่ามาก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่ CoinMarketCap แล้วก็ลอง search เหรียญวาน่าดู ทีนี้มันจะมี Exchange ต่างๆ หลาย Exchange มากที่รองรับ ซึ่งให้เราไปซื้อเหรียญวาน่ามาประมาณ 0.3 ถึง 0.2 นะครับ 0.3 ถึง 0.2 วาน่าประมาณ 2-3 เหรียญนะ ซื้อแล้วก็โอนเข้ากระเป๋า MetaMask เรามานะครับ ในกระเป๋า MetaMask ผมก็จะมีเหรียญวาน่าอยู่ตามนี้เลย 3 เหรียญวาน่าของผมตรงนี้ 0.3 เหรียญ ก็ทำการโอนมา โอนเข้ากระเป๋ามา หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปขุดในโปรแกรมกัน โอเคนะครับ อย่างต่อมาเนี่ยผมจะมาบอกวิธีการขุดบน Linux กัน โอเค เดี๋ยวผมทำการเชื่อมเข้าไปที่เครื่องของ Linux ก่อนนะครับ เปิด PuTTY ขึ้นมา เอ้ย แต่ว่า PuTTY มันหน้าต่างเล็กไป ใช้ Terminal ดีกว่า เดี๋ยวผมเชื่อมเข้าเครื่องของ Linux ไปก่อนนะครับ ก็เครื่องนี้ screen -ls ผมจะพิมพ์ screen -ls ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยสร้างสกรีนมาเยอะมากๆสำหรับใครที่ไม่ทราบว่าสกรีนคืออะไรสกรีนเนี่ยคือตอนเวลาที่เรารีโมทเข้ามาแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะมีได้แค่หน้าต่างเดียวนะครับ แต่ว่าเราอยาก run สัก 10 โปรแกรมบนเครื่องเครื่องนี้เราต้องทำการสร้างสกรีนใหม่ขึ้นมาในการ run อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าผมเนี่ย run อยู่หลายโปรเจกต์อยู่ 1 2 3 4 5 5 โปรเจกต์ในเครื่องเครื่องนี้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีสกรีนเนี่ยเราก็จะไม่สามารถ run 5 โปรเจกต์ได้ เพราะว่ามันมีแค่หน้าต่างเดียวนะครับ เราก็เลยต้องสร้างสกรีนใหม่ขึ้นมา หลังจากที่ทุกคนรีโมทเข้ามาที่หน้าต่างนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทุกคนทำการติดตั้งแอปสกรีนไปนะครับ apt install อันนี้ sudo Apt install screen สำหรับใครที่ยังไม่มีนะตรงนี้ แล้วก็มันจะมี screen ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายตรงนี้ ซึ่งผมจะทำการสร้างสกรีนใหม่ขึ้นมา ก็คือสกรีนของ SixGPT นั่นแหละ ให้ถ้าเราทำการพิมพ์ screen -s s เนี่ยต้องตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กไม่ได้ ต้องตัวใหญ่นะ แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ SixGPT เพื่อให้เรารู้ว่าหน้าต่างเนี้ยเป็นหน้าต่างของโปรแกรมอะไรนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าต่างของ SixGPT screen -ls แล้วมันจะอยู่ที่หน้าต่าง SixGPT นะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมทำการเข้าไปที่โฟลเดอร์ก่อน ทีเนี้ยก่อนที่เราจะไปติดตั้งกันเนี่ย ทุกคนต้องพิมพ์คำว่า nvidia -smi ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าทุกคนพิมพ์ nvidia -smi แล้วเนี่ย แล้วมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าทุกคนติดตั้งได้นะครับ เพราะว่าทุกคนลง NVIDIA Driver แล้วสำหรับใครที่ยังไม่มี NVIDIA Driver เนี่ยก็ให้ไปลง NVIDIA Driver มานะครับ อันนี้ผมก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว NVIDIA -SMI มันก็จะเป็น driver ของการ์ดจอ NVIDIA ของเรา ซึ่งของผมเนี่ยมีอยู่ 2 ตัว โอเค หลังจากที่เราพิมพ์แล้วมันขึ้นแบบนี้แล้ว อย่างต่อไปให้ทุกคนเข้ามาที่เว็บนี้ก็เป็น GitHub ของ SixGPT เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะครับ ในการที่เราจะรัน miner ตรงนี้ก็เอาคำสั่งแรกมาวางเลย copy มา แล้วก็เอาคำสั่งแรกวางเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็คือตอนที่ผมกำลังตัดต่ออยู่นะครับ ซึ่งการที่เราจะ git clone อันเนี้ยก็คือการ Copy ไฟล์จากโปรเจกต์ SixGPT มาบนเครื่องเราเนี่ย เราต้องทำการติดตั้งโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือโปรแกรม Git ในการที่เราจะโคลนไฟล์ออกมาจากโปรเจกต์ SixGPT ได้ ให้ทุกคนพิมพ์ว่า sudo apt install -y นะครับ แล้วก็ใส่รหัสไป หลังจากที่เราติดตั้ง Git เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใช้คำสั่ง git clone หรือคำสั่ง copy ไฟล์จากโปรเจกต์ SixGPT ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ทีเนี้ยมันก็จะทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาให้เรานะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีโฟลเดอร์ miner ขึ้นมาให้เราตรงนี้ จริงๆ มันก็เข้ามาที่ path miner เป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ซึ่งตอนนี้มันจะมีอยู่ 3 ไฟล์นะครับที่เราติดตั้งมาเนี่ย ซึ่งในการที่เราจะรันเนี่ย เราต้องพิมพ์ว่า nano นะครับ nano.env ตรงนี้ แล้วก็กด enter ไป ทีเนี้ยให้เราเอาคำสั่งที่ 2 มาวาง ก็คือคำสั่งนี้ ตรงนี้ copy มา เอามาวางเลย ทีเนี้ยเราอย่าเพิ่งกดต่อไปนะครับ เราต้องแก้ไขตรงนี้ก่อน Vana private key ตรงนี้ลบออกให้เหลือแค่เท่ากับไว้ตรงนี้ ทีนี้ให้เราเปิด MetaMask ของเราขึ้นมานะครับ ตรงนี้ทำการชี้ไปที่ด้านบนสุด มันจะเป็นชื่อกระเป๋ากดเข้าไป แล้วมันก็จะมีกระเป๋าเยอะแยะมากมาย ทีนี้เรากดไปที่จุด 3 จุดตรงนี้ account detail ตรงนี้ show private key ใส่รหัสไป หลังจากนั้นกด hold เราจะได้ private key มาละ ทีนี้ก็ copy มาเลยครับ หลังจากนั้นก็วางไปเลย หลังจากที่เราวาง private key ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ให้ทุกคนกด Ctrl O Enter Ctrl X ทีนี้เราจะกลับมาสู่หน้าต่างปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์คำว่า ls -a ไปเนี่ย มันจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า .env ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราพิมพ์ ls ปกติเนี่ยมันจะไม่เจอ เราต้องพิมพ์ ls -a ทีนี้มันจะเจอแล้วนะครับ .env แสดงว่าเราสร้างแล้ว เราก็สามารถรัน Miner ไปได้เลยนะครับ ในการที่เราจะรัน Miner เนี่ย เขาบอกไว้ว่าเราต้องพิมพ์ว่า docker compose up -d ตรงนี้ เรา copy มาเลย เราก็จะรัน miner เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลังจากที่เรารัน miner ไปแล้วเนี่ย เราสามารถพิมพ์ docker compose log -f หรือว่าจะไป copy ในเว็บมาก็ได้นะครับ ที่เขาให้มาตรงนี้ check miner log แล้วก็กด enter ไป ทีนี้เนี่ยมันก็จะ generate ข้อความต่างๆ มาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบางครั้งนะครับ บางครั้งบางทีมันไม่ได้ใช้การ์ดจอนะครับ มันใช้ CPU นะ บางเครื่องอาจจะเป็นเครื่องส่วนใหญ่ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เครื่องของผมเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน มันต้องไปแก้ไขไฟล์ config ใหม่ แต่ว่าถ้าหากว่าใครขุดแล้วเนี่ย มันใช้การ์ดจอก็ดีดีแล้วนะครับ ดีแล้ว เพราะว่าโมเดลเนี้ย Ollama เนี่ยแนะนำให้ใช้การ์ดจอดีกว่านะครับ ดีกว่า CPU เพราะว่ามันจะ gen ข้อความไวกว่า ทุกคนจะเห็นว่ามัน gen ข้อความไวมาก มากกว่า CPU อีกนะครับ เพราะว่ามันต้องการ core และ thread จำนวนมาก ซึ่งการ์ดจอมีให้ แต่ว่า CPU เนี่ยมีให้ไม่ได้นะครับ โอเค ผมจะออกจากหน้า log นี้ก่อน กด Ctrl C นะครับ Ctrl C ออกจากหน้า log ซึ่งถ้าหากว่าใครพิมพ์ htop แล้วเนี่ย หลังจากที่เราพิมพ์ htop มาแล้วเนี่ย ทีนี้เราจะเห็นการทำงานของ CPU ของเรานะครับ ถ้าสมมติว่าโปรแกรม Ollama ของ SixGPT เนี่ย มันไปกิน CPU นะครับ มันไปกิน CPU ผมจะบอกวิธีการแก้ไขต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าใครใช้โปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ย มันไปใช้ GPU เนี่ย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้ามันใช้การ์ดจอของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาบอกวิธีแก้สำหรับใครที่โปรแกรมมันใช้ CPU นะครับ ผมจะมาบอกวิธีแก้ ถ้าพิมพ์ nbtop ไปเนี่ย ถ้าโปรแกรมของใครเนี่ยมันขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมจะมาบอกวิธีแก้สำหรับเครื่องใครที่ไม่ใช้การ์ดจอนะ มันไปกิน CPU แทน ซึ่งวิธีแก้ก็คือว่าเราต้องทำการติดตั้งโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งของ NVIDIA นะครับ มีชื่อว่า Nvidia Container นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาคำสั่งมาวางเลย ซึ่งก็มันจะเป็นคำสั่งนี้ปึ๊บ ทีเนี้ย อันเนี้ยผมเคยลงไว้แล้ว มันจะเป็นคำสั่งต่างๆ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปผมเคยลงไว้แล้ว แต่เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์วิธีการติดตั้งไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมลงใหม่เลยดีกว่า เดี๋ยวผมลงใหม่ให้ดูกันเลยดีกว่า ก็ขีด y ทีนี้ก็คำสั่งต่อไปมาวาง นี่นะครับคำสั่งมันก็จะเป็นประมาณนี้ และทีนี้เนี่ยมันจะขึ้นว่า และทีนี้ก็ให้เอาคำสั่งต่อไปมาวางทำไมมันวางสองรอบ ทีนี้มันจะบอกว่าให้เรา restart docker ของเรา ก็ start docker ไป อันนี้เราก็จะติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยให้เรา config ไฟล์ใหม่นะครับ config ไฟล์ที่มีชื่อว่า docker compose yml นะครับ ให้ทุกคนเขียนว่า nano นะครับ nano docker และก็ตามด้วยดอกจันนะครับ ตรงนี้กด enter ไป แล้วมันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ มีคำสั่งต่างๆเยอะแยะมากมาย ให้ทุกคนกด Ctrl K ค้างไว้ Ctrl K นะครับ Ctrl K ปึ๊บ มันก็จะลบออกไปหมด ทีเนี้ยผมจะให้เอาคำสั่งนี้มาวางนะครับคำสั่งนี้ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็ให้เอาคำสั่งนี้มาวางเลย ทีนี้ให้เรากด Ctrl O Enter Ctrl X มันก็จะกลับมาหน้าต่างปกติ ผมลบไฟล์ไฟล์หนึ่งก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนเขียนว่า docker compose -d ทีนี้มันก็จะเป็นการเริ่มขุดนะครับ วิธีการดู log ก็ docker compose log -f ทีนี้มันจะใช้การ์ดจอของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเห็นการ์ดจอว่าเราเนี่ยมีการ์ดจออยู่ 2 ใบ แต่ว่า ไอโปรแกรม Ollama SixGPT เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ มันเนี่ยใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพผมจะเอาให้ดู ผมจะทำการพิมพ์ว่า nvtop เนี่ยมันใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพ มันเนี่ยเห็นการ์ดจอ 2 ตัวก็จริงนะครับ แต่ว่าแค่การ์ดจอตัวเดียวเนี่ยมันยังใช้ไม่หมดเลย มันยังใช้ไม่หมดเลยนะครับ มันยังใช้ไม่ถึงเลย มันมีการ์ดจอ 2 ตัวก็จริงนะครับในเครื่องเนี้ยแต่ว่ามันใช้ได้แค่ใบเดียว ใบเดียวเท่านั้นนะ ใบเดียวใบแรกเท่านั้น มันก็จะใช้แค่ใบเดียวใบแรก แล้วเราสามารถ config ให้ใช้ 2 ใบได้ไหม อันนี้ผมตอบเลยว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ทำได้ก็บอกกันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการขุดบน Linux นะครับ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมข้อมูลแล้วก็พูดคุยท้ายคลิปกันนิดนึงนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะได้ขุดกันไปแล้ว ที่สอนขุดบน Windows กับ Linux ไป SixGPT เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่คุ้มมากๆโปรเจกต์หนึ่งเลยนะครับ ตอนที่ Vana อยู่บน testnet นะ ตอนที่ Vana อยู่บน testnet เนี่ยพอผ่านไปสักพักเนี่ยมันก็เปิด mainnet ใช่ไหมครับ SixGPT เนี่ยก็เปิด mainnet พร้อมกับ Vana เหมือนกันนะครับ ซึ่งในการที่เราขุด SixGPT เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยได้เหรียญ Vana บวกกับ SixGPT เนี่ยผสมไปด้วย แล้วผมได้เท่าไหร่ ผมได้ประมาณ 1,000 SixGPT นะครับ ตรงนี้จะกดไปที่หน้า Airdrop นะรอสักครู่หนึ่ง อันนี้ผมก็ได้ประมาณ 1,000 SixGPT Airdrop เนี่ยเป็นการแจก Airdrop ครั้งแรกนะครับ อันนี้ครั้งแรก ไอ้1,000 SixGPT เนี่ยผมใช้เวลาในการขุดประมาณ 1 วันกว่าๆนะครับ ซึ่งผมเสียดายมากๆเลย เพราะว่าผมมาทีหลังนะ ผมมาหลังๆเลย ตอนแบบว่าอีก 1 วันเนี่ยโปรเจกต์เนี่ยเปิด mainnet แล้ว Vana เนี่ยเปิด mainnet SixGPT เนี่ยเปิด mainnet ก็คืออีก 1 วันข้างหน้า ก็ผมมีโอกาสได้ขุดแค่วันเดียว ก็ได้มาเท่านี้ ซึ่งใครที่ขุดไปก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเห็นว่าเขาได้ประมาณ100 200 เหรียญนี่แหละ เยอะมากๆ ในการที่เขาขุดก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ได้มาประมาณ 20 กว่าเหรียญมั้งประมาณ 10 เหรียญกว่าๆนะครับ แต่คนบางคนเนี่ยได้ไป100 200 เหรียญเลย หรือบางคนเนี่ยเกือบเกือบพันเหรียญเลยด้วยซ้ำนะครับ บางคนเนี่ยก็บนโปรเจกต์ที่คุ้มมากๆนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันแจกพร้อมกับเหรียญ Vana ด้วย ถ้าเรามา contribute โปรเจกต์ SixGPT เนี่ยมันก็แจกเหรียญ Vana ด้วย แต่ครั้งเนี้ยครั้งที่จะแจกครั้งต่อไปเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทาง SixGPT บน Discord เนี่ยเขาได้ประกาศว่าจะแจก Airdrop อีกรอบหนึ่งตอนวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ก็คืออีกประมาณ 10 วันข้างหน้า วันนี้ผมอัดวันที่ 20 อีกประมาณ 10 วันข้างหน้าเนี่ยจะแจกอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าในการแจกอีกรอบหนึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะแจกพร้อมกับเหรียญ Vana ไหม แต่ผมก็คิดว่าไม่น่านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าครั้งที่2เนี่ยมันจะคุ้มเหมือนครั้งแรกไหม ก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่กินสเปคไม่เยอะสำหรับผมนะ เครื่องผมเนี่ยก็สามารถขุดไปได้เรื่อยๆเลย โดยที่ผมไม่รู้สึกว่ามันเนี่ยกระทบอะไรกับเครื่องผมนะครับ แต่ว่าตอนเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะกระทบนิดนึง แต่ว่าตอนที่ใช้ทั่วๆไปเนี่ยมันก็ไม่กระทบนะสำหรับผม ผมเนี่ยก็ใช้การ์ดจอ 2060 นะครับ ตรงนี้เราเนี่ยสามารถมาดู leaderboard ตรงนี้ได้เลย ผมก็อยู่อันดับที่ประมาณ top 100นะครับ ประมาณ top 100 top 80 นี่แหละ ผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่แถวๆไหน ก็อยู่ประมาณ top 100 top 80 นี่แหละ ก็มีประมาณ 100 point ก็มารอดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่กัน การแจก Airdrop รอบที่ 2 ก็ประมาณนี้สำหรับ SixGPT แต่ก่อนที่จะจบคลิปกันไป ช่วงนี้เนี่ยมีโปรเจกต์เยอะมาก ผมลงโปรเจกต์เยอะมากๆนะครับ ก็ลงหลายตัวลงหลายโปรเจกต์มากๆสำหรับท่านใดที่จะตามผมเนี่ย ผมก็ มี Discord แล้วนะครับ และทีนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ทำ tier list ที่จะบอกสำหรับคนที่อยู่บน Discord เท่านั้นนะครับ tier list โปรเจกต์ต่างๆสำหรับใครที่อยากรู้ว่าโปรเจกต์ไหนเราควรทำโปรเจกต์ไหนเราไม่ควรทำโปรเจกต์ไหนเราจะทุ่มเวลาให้โปรเจกต์ไหนเราจะติดตั้งก่อนหลังเนี่ยก็สามารถมาดู tier list นี้ได้ ผมก็จะอัปเดต tier list นี้เนี่ยให้เรื่อยๆสำหรับคนที่อยู่บน Discord เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ